อบอุ่นไหมหนึ่งสอง
อบอุ่น
ถือ
ดีใจด้วยนะแม่ถึงวันเกิดเร็วมาก
จ๊ะเอ๋ ค่ะ
โอ๊ย
อ่า ต่อไป มาทำไมดี ร้องเพลงกันดีกว่าไหม
ไหนลูกสาว
ถ่ายเมื่อๆเดี๋ยวก็ตาอาสีแล้วหรอก
ผมจะเขียนหนังสือนะหนึ่งสอง
อ่า โอเค
เดี๋ยวมาร้องเพลงกัน
พอก่อนนะ
วันเกิดแม่
อ่า พี่อิมร้องเลยก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม
Happy birthday เดี๋ยวแป๊บนึง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะอีกรอบนึง
อ่า อ่า อีกรอบนึงพ่อบอก
นะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่โอ
อ่าสุขสันต์วันเกิด
แม่โอ
ขอบคุณ
แม่อ๋
ขอว่าอะไรเหรอ
ค่ะ ขอให้ลูกๆแม่มีความสุขค่ะ ขอให้ครอบครัวเรามีความสุขตลอดไป หายังหนึ่งสองสาม
เอาเลย เอาเลยค่ะ
เอาเลยค่ะเป่าด้วยกัน
อ่ะป๊อก
เว้ยตบมือหน่อย
เอา